คลิปนี้เราจะมาบอกเทคนิคว่าทำยังไงให้ได้เที่ยวเมืองนอกทุกปี สวัสดีครับ
พบกับเราชูชูชูชา
Nuying Young Channel
ใช่แล้ว ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะฮะ คลิปนี้เป็นของพี่หญิงไม่ให้เรื่องรถนะฮะ
เออ
เป็นเรื่องเที่ยว
เรื่องเที่ยว
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด
กด
subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคร
จิ้งจิ้งจิ้งัจิ้งเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ
บ นั่นแหละภาษาไทยเขาเรียกว่ากดติดตามนะ subscribe
คนละ sub สอง sub
นะครับ
โอเค วิธีการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในการไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เราจะทำยังไงให้มันแบบว่าจะได้ไม่ต้องใช้เงินก้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเท่าที่ชวนเพื่อนๆไปอ่ะถ้าเวลาเราจะไปเที่ยวเมืองนอกอ่ะเราก็จะชวนเพื่อนๆอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็จะบอกว่าเก็บเงินก่อน เก็บเงินก่อน
เราก็อยากให้เพื่อนที่เราสนิทหรือที่แบบเอ้ยชอบเที่ยวเหมือนกันอ่ะ ได้ไปด้วยบ่อยๆ เหมือนที่เราได้ไป พี่หญิงก็เลยจะมาโม้ใช่ไหม
ก็ ก็ไม่เชิงโม้หรอกแค่บอกเทคนิคว่าเรา
จริงๆไม่ได้โม้อยากจะแชร์ ไม่ได้มีตังค์นะ แต่พี่หญิงเขามีเทคนิค
เออ มีมี
ในการให้พี่โน้ตจ่ายตังค่านู่นค่านี่แบบว่าไม่รู้สึกว่าเป็นก้อนใหญ่ตุ่มเดียว
เออ ใช
แต่ว่าได้เที่ยวบ่อยๆอะไรเงี้ยปีหนึ่งส่วนใหญ่จะชอบไปเที่ยวสักกี่ครั้งต่างประเทศ
่ ก็คือ สักสองครั้งได้ไหม สอง สองสามครั้งเนาะของเรา
ส่วนใหญ่จะเฉลี่ยอยู่สามครั้ง
เออ
นั่นแหละ
ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ บางคนก็เก็บเงินได้เป็นก้อนจริงๆ แต่พอจะไปเที่ยวก็เสียดายเงินที่เก็บมานึกออกปะ
อืมจริงเพราะเที่ยวทีมันก็ใช้หลายหลายบาทนะอยู่ที่แต่ละประเทศอ่ะ
ก็เยอะนะ เออก็เยอะนะแต่บางคนก็แบบเก็บไม่ได้สักที เพราะว่าเป้าหมายยังไม่ชัดเจนไง พอเป้าหมายไม่ชัดเจนอะ พอมันก็จะหมดไปกับเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ก่อน นึกออกปะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะคะ เทคนิคของหญิงกับนุ
ง่ายจริงเหรอ
ง่ายไหมก็ ก็ ก็ต้องแบบ ก็ถือว่าช่วยได้อะสมมุติว่า
คนจ่ายอยู่นี่ไงแต่คนคิดแผนเทคนิคคนนี้ไง
<laughs> เอ อ ค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งเวลาจะไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ
ก็มีตั๋วเครื่องบิน
ก้อนใหญ่ๆคืออะไร อันดับหนึ่งคือ
ค่าตั๋วเครื่องบิน
ตั๋วเครื่องบินใช่ไหม
ค่าที่พัก
ค่าที่พัก แล้วก็หลักๆอีกนิดนึงก็ pocket money
ไอ้พวกค่ากินนี่ไม่ได้คิด
อ่ะโอเค เอาหลักๆง่ายๆก่อน ก็คือค่าตั๋วเครื่องบินใช่ไหมคะ ค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยต่อคนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึงหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้ไหม ต่อคน
ก็แล้วแต่ประเทศ
ก็ได้เนาะ
ล่าสุดจะไปเกาหลีตุลาคมเนี้ย
อ่ะแล้วก็ไปเกาหลีตุลาค่าตั๋วเครื่องบินเราอยู่คนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
อ่า
ก็ตีไปค่าตั๋วหนึ่งหมื่น
ถูกไหมหมื่นบาทที่เราจองได้ถือว่าถูกไหม
สำหรับเกาหลีถูกนะเกาหลีถูก
อ่าทำไมถึงได้ถูก
อ่ะช่วงนั้นเป็นช่วงโปรโมชั่น
ต้องบอกว่าตั๋วเกาหลีพี่หญิงจะไปตุลาแต่พี่หญิงจองตั้งแต่ประมาณกุมภามีนาแล้ว
เออ ใช่ เทคนิคค่ะ อันที่อันแรกก็คือนะคะ จองตั๋วเครื่องบินก่อนเลย จองตั๋วเครื่องบิน แต่ว่าไม่ใช่ว่าจองปุ๊บวันนี้เดือนหน้าไปอย่างนี้นะ หญิงกับนุจะจองล่วงหน้าประมาณหกเดือน นั่นหมายความว่าเราจะมีระยะเวลาในการเตรียมตัวหรือเก็บเงินน่ะ อีกหกเดือน นึกออกไหมคะ ให้นั่งรอไปเรื่อยๆ นั่งรออะไรคะ นั่งรอโปรโมชั่นของแต่ละสายการบิน ให้เราเล็งไว้ก่อนว่า เราจะไปประเทศไหน เอาคร่าวๆเลือกไว้สัก สองสาม ที่อ่ะสมมุติของเราก็จะเลือกแบบเกาหลีกับตุรกีไว้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นของเกาหลีเปิดมาก็เลยซื้อเลย ตอนนั้นซื้อประมาณเดือนกุมภามั้ง กุมภาพันธ์อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งเราเดินทางเที่ยวจริงๆอะ ตุลากี่เดือน
ก็นานอ่ะก็
กุมภาถึงตุลาแปดเดือนนะ
แปดเดือนอะจองล่วงหน้าแปดเดือนอ่ะ
แปดเดือนถามว่านานไหมก็ก็นานนะ นานสำหรับการรอแต่ว่าคือ
แต่มันทำให้เราได้ไปเที่ยวไงแล้วไม่ต้องใช้เงินก้อนแบบว่าเย่อะ
คืออยากไป ใช ก็คืออยากไปช่วงช่วงอากาศเริ่มเย็นๆหน่อยด้วย
เพราะว่าสมมติเราจะไปเกาหลีตุลาแต่เราเอ้ยมาคิดว่าเอ้ยไปไปตุลาแล้วเดือนสักตุลาเดือนสิบสักเดือนแปดเราคิดว่าเราไปปุ๊บมันจะใช้เงินก้อนไง
ค่าใช้จ่ายจะเป็นก้อนใหญ่
เออแล้วค่าตั๋วมันจะแพงกว่าด้วยนะถ้าไม่ได้จองล่วงหน้าแบบนานๆอ่ะเออ
ทันที เออ เออ ก็คือก้อนแรกที่เราจ่ายไปก็คือค่าตั๋วเครื่องบินเดือนกุมภาพันธ์คนละ หนึ่งหมื่น บาท สองคนก็คือ สองหมื่น ใช่ไหมคะ ก็คือ ตอนนั้นน่ะ ตั๋วเครื่องบินส่วนใหญ่อะต้องจ่ายเลย แล้วยิ่งเป็นตั๋วโปรนะ คือต้องจ่ายเลย โอเค จบไปที่เดือนกุมภาใช่ไหมคะ แล้วเรามีเวลาอีกประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนในการเก็บเงินนะคะ การเก็บเงินเนี่ยแบ่งเป็นก้อนสำหรับโรงแรม ก้อนหนึ่ง แล้วก็ก้อนสำหรับ Pocket Money ก้อนหนึ่ง เราจะมาบอกวิธีการแยกย่อยจ่ายค่าโรงแรมโดยที่ไม่ต้องจ่ายก้อนเดียว
เฮ้ย
นะคะ
ทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้
ทำไง
<laughs> ก็คือทริปเกาหลีของเราเนี่ยไปทั้งหมดประมาณ สิบ วัน นะคะ สิบ วันก็คือจะนอนที่ปูซานเนี่ยห้าคืน แล้วก็จะนอนที่โซลในเมืองนะคะ ในเมืองโซลอ่ะห้าคืน นั่นหมายความว่าเราต้องจองโรงแรมสองที่ใช่ไหมคะ จองโรงแรมสองที่เนี่ยเราสามารถแบ่งจ่ายได้ โดยการเลือกจองใน ในในแอปจองโรงแรมของแต่ละที่ เช่นใครใครสะดวก Booking ก็จอง Booking ใครสะดวก Agoda ก็จอง Agoda นะคะ แต่พยายามเลือกจองอันใดอันหนึ่งเนาะ เช่น Booking ก็ Booking ไปเลย Agoda ก็ Agoda ไปเลย เพราะว่าได้แบบพวก cashback หรือว่าได้เงินคืน หรือพวกแบบสะสมแต้มอะไรเงี้ย ก็คือสะสมที่เดียวไปเลย มันจะได้ไม่กระจัดกระจาย ของหญิงหญิงใช้ Agoda นะคะ เวลาเราเข้าไปเลือกจองโรงแรมใช่ไหมคะ เขาจะมีให้เลือกว่า จะชำระเลย จะ ชำระณวันที่เราเข้าพัก หรือจะให้ตัดบัตร ช่วงประมาณใกล้ๆวันเดินทาง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาจะมีให้เลือกจ่ายประมาณสามแบบ นึกออกไหมคะ หญิงก็จะมานั่งเลือกโรงแรม หญิงซื้อตั๋วเครื่องบินไปเดือนกุมภาใช่ไหมคะ เดือนกุมภาหญิงก็ทิ้งช่วงไว้ประมาณสักสองเดือนถึงสามเดือน เพื่อที่จะเก็บเงินอีกสักก้อนหนึ่ง คือโรงแรมที่แรกอ่ะเราก็จองประมาณเดือนพฤษภาคม นั่นหมายความว่าเดือนพฤษภาคมอ่ะเราจ่ายค่าโรงแรมไปประมาณหนึ่งก้อนห้าคืน ซึ่งเราหญิงกับนุจะเลือกประมาณโรงแรมสามดาวทั่วไปนะคะ คืนละประมาณ สองพัน ห้าคืนก็เฉลี่ยประมาณหมื่นหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะจ่ายอีกหมื่นหนึ่งอ่ะเดือนพฤษภาคม พอจองโรงแรมอีกที่หนึ่งเหลืออีกห้าคืนใช่ไหมคะ เราก็จองแบบจ่ายวันที่เข้าพัก คือจ่ายกับที่โรงแรมได้เลย หมายความว่าการท่องเที่ยวของเราครั้งนี้ค่าตั๋วเครื่องบิน สองหมื่น เราจ่ายเดือนกุมภาค่าโรงแรมโรงแรมที่หนึ่ง หนึ่งหมื่น บาท เราจ่ายพฤษภาใช่ไหมคะ
เขาโปรยเงียบๆมีคนแซว
แล้วก็ค่าโรงแรมโรงแรมที่สองอีก หนึ่งหมื่น เราจ่ายวันที่เข้าพักคือเดือนตุลาเลย นั่นหมายความว่าเรามีเวลา สองถึงสาม เดือนในการเก็บเงิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ละช่วงแต่ละช่วงนะคะ แล้วก็
เป็นไงแค่สองข้อก็รู้เทคนิคแล้วว่าเฮ้ยทำไมพี่โน้แม่งกับพี่หญิงคุณไปเที่ยวบ่อยอย่างวะ
ถึงไปเที่ยวได้นะคะ ก็เทคนิคประมาณนี้นะคะ นั่นแหละ แล้วก็ pocket money เนี่ย เดี๋ยวนี้นะคะ มันมีพวกแบบบัตร travel card ของแต่ละธนาคารน่ะ เราสามารถสะสมเงินเดือนละ สองพัน สามพัน เงี้ย ใส่เข้าไป แล้วเราสมมุติจะไปเกาหลีใช่ไหมคะ เราก็แลกเงินเกาหลีไว้ ทีละ สองพัน บาท เดือนละ สามพัน บาท สี่พัน บาท อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบัตรพวกเนี้ย
เออนี่ดีนะ
มันจะเป็น มันจะได้ rate เหมือนเราแลกเงินตามพวกร้านซูเปอร์ริชอะไรอย่างงี้ได้เลยนะคะ คือคือ rate เงินน่ะถูกมาก เราไม่ต้องพกเงินสดด้วย แล้วก็เราไปถึงนู่นเราก็ใช้บัตรพวกนี้จ่ายได้ จ่ายค่าโรงแรมก็ได้ จ่ายค่าอาหาร จ่ายอะไรก็ได้ ใช้บัตรพวกนี้ไปด้วย แล้วก็แต่ก็ควรพกเงินสดไปด้วยนะคะ เผื่อเป็นแบบ เออ เป็นเคสฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนะคะ สรุปหลักๆก็คือ plan เดินทางให้ยาวๆไว้นะคะ เล็งประเทศที่ต้องการไว้
อืม
พอมีตั๋วโปรโมชั่นโผล่มาปุ๊บ จิ้มเลย จองเลย จองเลยนะคะ ลองไปประมาณ ห้าหก เดือนข้างหน้าเนาะ แล้วก็ระหว่างนั้นรออีกสัก สองสาม เดือน แล้วก็มานั่งเลือกโรงแรม เลือกโรงแรมนะคะ แล้วก็เลือกโรงแรมแบบประมาณ สองถึงสาม ที่ เราก็เลือกแบบจ่ายเลย
ดูรีวิวด้วยนะเวลาเลือกโรงแรมอ่ะ
จ่ายที่พัก หรือว่าจ่ายช่วงวันก่อนเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งระยะเวลา ห้าถึงหก เดือนเนี่ย จะทำให้เราสามารถเก็บเงินได้เดือนละ สามพัน สี่พัน ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราซื้อตั๋วแล้วไง เราเสียเงินซื้อตั๋วแล้ว นั่น นั่นหมายความว่าเป้าหมายการเดินทาง เป้าหมายการท่องเที่ยวเราชัดเจนแล้ว
เกิดขึ้นแล้วจากการซื้อตั๋ว
คือคือถ้าเราไม่เก็บ ถ้าเราไม่เก็บเงินกูก็ไม่ได้ไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยก็
อันดับหนึ่งจ่ายค่าตั๋ว
ก็ทำให้ มันเหมือนมันเหมือนจ่ายค่ามัดจำปะ
ล่วงหน้าไปเลยเออ
เหมือนเวลาแบบ
เนี่ยอย่างอันเนี้ยพี่หญิงก็ plan ไว้ละ
จะซื้ออะไรเราก็จ่ายค่ามัดจำ
เกาหลีเสร็จปุ๊บเดี๋ยวตุลาเอ้ยมกราไป
ไปตุรกีเพราะว่าได้ตั๋วถูก
ตุรกีต่อเพราะว่าหิมะท่วมๆเลยเปิดหรือเปล่า
ก็นั่นแหละก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะที่หญิงกับนุใช้ในการแบบทำยังไงถึงจะแบบได้ได้เที่ยวได้เที่ยวอ่ะบางทีแบบเราก็ไม่รู้จะทำอะไรความสุขของเราตอนนี้ก็เหมือน
ได้เที่ยวได้เที่ยว คือเรา เราทำงานหาเงินมาเหนื่อยๆมันก็ต้องเที่ยวแต่ว่าทีนี้มันก็เสียดายพี่นุ้เนี่ยเป็นคนเสียดายเองว่า
การไปเที่ยวต่างประเทศ เออใช่
เฮ้ยเมื่อก่อนพี่หญิงบอกเฮ้ยไปไปเกาหลีสมมติไปเกาหลีตุลาเราจะจองตั๋วกันช่วงเอ่อสิงหากันยาเงี้ยแม่งก็ต้องจ่ายสองเดือนเนี้ยต้องจ่ายตังค์ทีค่าตั๋วค่าที่พัก
เออ รู้สึกมันเออ ค่าอะไรทั้งหลาย
รวมกันแล้วก็ห้าหมื่นอะไรเงี้ยสองคนนะถ้าสองคนนะ
โอ้ห้าหมื่นนี่อย่างน้อยนะเออห้าหกหมื่นนู่น
เออ แต่ปุ๊บไปถึงกินเที่ยวอีกอะไรเงี้ยช้อปปิ้งอีกก็อีกห้าหมื่นอย่างน้อยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่อะ
ใช่
ก็คือเบ็ดเสร็จหนึ่งแสนต้องจ่ายหนึ่งก้อนในช่วงสองเดือนเนี้ยก็บางทีก็
มันก็รู้สึกเยอะเนาะ
เฮ้ยไม่อยากพอพี่หญิงทำงี้แม่งโปรแกรมเที่ยวเราเพิ่มได้มากขึ้นเลย
ใช่แล้วก
เหมือนรูดบัตรศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนอะแต่เราได้ไปเที่ยวเยอะมากอะ
็ แล้วก็เรามีเวลาเลือกโรงแรมด้วยนะโรงแรมแบบ
ใช่นี่ถ้าญี่ปุ่นเปิดปกตินี่ธันวาได้เจอกันแน่ๆเออ
<laughs> เดี๋ยวเอาทีละอย่างทีละอย่างพ่อก็คือโอเคก็ plan ล่วงหน้านานๆก่อนนะคะแล้วก็ เลือกโรงแรมใน ในแอปพลิเคชันทั้งหลายนั่นแหละเขามีทางเลือกให้อยู่คือมันมีเทคนิคการผ่อนจ่ายโดยที่เราไม่ต้องเป็นหนี้นะคะโดยที่เราสามารถเที่ยวได้โดยที่ไม่ต้องเออไม่ต้องกู้ยืมเงินใครแล้วก็เก็บของเราไปเรื่อยๆไม่เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เงินเราเงินสดเนี่ยแหละ
ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ไปเที่ยวกันแล้วก็ได้เอามาแชร์กันบ้างนะคะไปเที่ยวไหนกันมาบ้างหรือว่าอยากไปกับเราก็ได้นะเกาหลีปลายตุลาเนาะ ไปฮาโลวีนนะคะ
คิดค่า management fee ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมเปล่า
พาเที่ยว
เปล่าไปกันเนี่ยแหละแล้วก็มกราไปตุรกีนะคะโอ้ฝากติดตามทริปเกาหลีของเราด้วยนะคะได้ข่าวว่าตมโหดมากเดี๋ยวเราจะมารีวิว
แต่ โคตรเสียวเลยไม่รู้จะได้เข้าเปล่า
เราจะ นี่นั่งบรีฟพี่นุทุกวันเลยนะว่าแบบ
อย่าไปบีบเยอะ
เออไม่มีหรอก
ไปตามธรรมชาติ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างฝากคอยติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไร ในการเที่ยวเกาหลีเดี๋ยวเอามาฝากอ่า
อีกนิดอีกนิดแล้วอย่างตุรตุรกีที่เราจะไปมกราเนี่ยพี่หญิงจองตั๋ววันไหน
เออ โอ้จองเดือนอะไรอ่ะ
เดือนไหน มิถุนาปะ
น่าจะมิถุนานะ
ประมาณนะเนี่ยก็คล้ายๆกันก็คือจองล่วงหน้า
กลับมาจากเอออย่างตุรกีที่เราจองมกราก็คือเรา เราไปมกราเราจองตั๋วเดือนมิถุนา
ใช่
นั่นหมายนั่นเรามีเวลาหกเดือนในการเก็บเงินกับ
เออเนี่ย
ในการเลือกโรงแรมด้วยนะคือ
จะทำแบบเนี้ย ก็เทคนิคเนี้ยใช้มาตลอดประมาณหกเจ็ดปีแล้วก็ได้เที่ยวปีละสามทริปอย่างน้อยอ่ะ
ก็ก็ได้เที่ยวทุกปีนะคะอันดับแรกเลยเอาจริงๆป้าคือต้องซื้อตั๋วเลย
ตลอด ใช
ต้องซื้อตั๋วเลยแต่ต้องเป็นตั๋วโปรนะ
่ แต่ได้ตั๋วราคาดีเสมอ
ใช่ใช่ต้องซื้อตั๋วเลยพอพอเราซื้อตั๋วปุ๊บอะ มันจะมีเหมือนเป็นการบีบเราให้แบบเออต้องเก็บเงินหรือว่าคือเราจะไปเสียเงินอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆเราก็เสียดายแล้วเก็บไว้เที่ยวดีกว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก็ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะหรือว่าใครมีเทคนิคอะไรที่ดีกว่านี้หรือว่าแนะนำเราก็ยินดีนะคะเอามาแชร์กันเนาะโอเคฝากติดตามคลิปอื่นๆของเราด้วยนะคะ
อืม อ่า
Nuying Young Channel เรื่องรถก็พี่นุเรื่องเที่ยวก็พี่หญิงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อจะได้มีกำลังใจในการนั่งโม้ในกันต่อไป
อ่าโอเคโอเค
เหรออ่ะปิดคลิปก่อนบ๊ายบาย เอากล้องอยู่ไหนอ่ะ
ให้กันให้
การเลือกจองโรงแรมอ่ะให้เลือกแบบที่สามารถยกเลิกได้ มันจะมีให้เลือกยกเลิกได้นะคะซึ่งราคาจะสูงกว่านิดหน่อยแต่ว่ามัน
ทำไมทำไมต้องแบบนั้นอ่ะ
มันก็ลดความเสี่ยงอะไรได้เช่น ไฟเราอาจจะเลื่อนหรืออะไรแหมยิ่งมีช่วงโควิดที่ผ่านมามันก็ยิ่ง
ยกเลิกได้นี่คือยังไม่ต้องจ่ายเหรอจ่ายเมื่อไหร่
จ่ายได้มันมันจะมีแบบจ่ายแล้วแล้วยกเลิกได้เขาก็จะคืนกลับมาในบัตรเครดิตนึกออกว่า
อ๋อ เผื่อไฟล์แม่งเปลี่ยนกระทันหันไม่ได้ไปคืนนั้นวันนั้นเหรอ่
เออ ใช นั่นแหละ
หรือเกิดมีโควิดขึ้นมา
เออ